ป๊าน่ะไม่ได้อยากพาไปเลยนะไปฉีดวัคซีนน่ะรู้หรือเปล่า แต่แม่น่ะตื่นตั้งแต่ตี 5น่ะจะพาหนูไป เข้าใจไหม แล้วทีนี้จะให้ป๊าทำยังไง เออ พอไปถึงแม่จัดการไปทำบัตรทำอะไรให้หมดเลย เข้าใจไหม เออป๊านี่แบบป๊าไม่อยากตื่นเลยไม่อยากพาไปเลย กลัวหนูเจ็บนะ แต่แม่เนี่ยเป็นพาไปเลย จับให้พยาบาลจิ้มขาเลย นะ ก็หนูก็เจ็บไง แย่มากเลยนะ ทำยังไงดีล่ะทีนี้
ไปกินนมแม่เลยกินนมพ่อแทนก็ได้
แล้วดีขึ้นหรือยังเนี่ยดีขึ้นฮะ อะไรนะ อ๋อ
อืม
ไม่ไปอีกแล้วเนาะ แล้วจะให้แม่พาไปอีกไหมโอ้ไม่เอาแล้วไม่ต้องพูดถึงแม่เลยใช่ไหม ไม่ต้องพูดถึงแม่เลย ใช่ไหม โอเคเนาะ
พ่อ
แต่ว่ามันเป็นการที่แบบรักษาหนูไง
พ่อ
ใช่ไหมรู้ไหม
พ่อปาน
รู้อยู่แต่ว่าแบบ ก็ ต้องไปฉีดเนาะเข้าใจไหม
ปาน
ฉีดแล้วหนูจะแข็งแรงเนาะ
พ่อปานพ่อไปหาเมียใหม่เลย
โอเคไหม โอ้ยพี่ปาล์มนี่ก็พูดอะไร เนาะ